สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ GTA Tour วันนี้เราจะพาไปทัวร์ ปล้นเกาะ
Cayo Perico
นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ วันนี้น้องเอิร์กจะพาไป ปล้น เกาะ Cayo Perico นะครับหรือไปปล้นบ้านลูบิโอนั่นเองหรือไฮเรือดำน้ำนั่นเองนะครับจะเป็นการปล้นแบบ2คนนะครับแบบ2คน แล้วก็ปล้นแบบยิงจั๊กกะแร้น็อตด้วยนะครับโดยการปล้นทั้งหมดนั้นน้องเอิร์กจะควบคุมการผลิตเองนะครับท่านผู้ชม ไปกันเลย
อันนี้ก็คือแนะนำปืนให้ใช้อันนี้หรือว่าจะใช้อันแรกก็ได้ ตัวเลือกนะ
ไหน
ยิงที่หัวแจ็คเกอร์นอตเลยถ้าอันแรก
นี่ใช่ไหม
อันนี้ใช้ระเบิดทุบแล้วก็เอาปืนยิงที่ก้นหรือว่าจะทุบอย่างเดียวแล้วก็ไปรอยิงตรงอื่นก็ได้
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับนะนี่น้องเอิร์กก็อธิบายให้ฟังนะครับ อ้าวน้องเอิร์กหายไปไหนแวบเลยนะครับ
คือเกาะด้วย
น้องเอิร์กบอกให้ซื้อเกาะด้วยนะครับต้องใช้ไหมเกาะ อ่ะไปเลยนะครับ
อาจจะต้องใช้
น้องเอิร์กสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GTA Tour นะครับ
น้องเอิร์กก็กำลังตั้งค่าอยู่นะครับก็เลือกทางเข้าเป็น เรือดำน้ำนะแล้วก็ใต้น้ำใต้น้ำเรือดำน้ำแล้วก็กลางวันนะครับแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์นะครับคุณพ่อก็ขอค่าหิ้ว 85% นะครับ อ้าวกดผิดอ้าวกดไปแล้วเหรอ เอ๊ะให้คุณพ่อกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย นะครับ ให้กี่เปอร์เซ็นต์ลูก เมื่อกี้นี้ดูไม่ทันเลย
15
อ๋อให้85เลยเหรอ คุณพ่อดีใจมากนะครับ น้องเอิร์กก็จะทำการตัดเหล็กใต้น้ำนะครับโดยใช้ อะไรตัดลูก
ที่จุดเตาแก๊ส
นะครับท่านผู้ชม ที่จุดเตาแก๊สก็ ไปเอามาจากก่อสร้างใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นะครับท่านผู้ชม ถามไปงั้นนะ นี่นะถังแก๊สเราก็เป็นสีๆด้วยนะครับท่านผู้ชมนะก็ไปหาซื้อเอานะครับที่ร้านเสื้อผ้านะครับ
ไม่ใช่ครับหาซื้อที่ อ่าที่เขาขายแก๊สครับ
อ๋อ ร้านขายแก๊สใช่ไหมครับก็จะได้ถังแก๊สเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือบอกให้เขาทำเป็นสีๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
นะท่านผู้ชมนะครับ ขณะนี้เราก็มา ถึงทางเข้าบ้านลูบิโอแล้วนะครับดำใต้น้ำมานะครับแล้วก็ นี่นะครับมาโผล่ตรงนี้
ตาม ก็ตามเอิร์กมาเลยนะครับ
ได้ครับ พ่อถืออะไรเนี่ยถือ เขาเรียก
สลับอย่างเดียวครับ
สนับอย่างเดียวนะครับ กระผมนั้นก็มาถ่ายทำ คลิปนะครับก็จะมาดูน้องเอิร์ก พาไปปล้นนะ นี่นะน้องเอิร์กก็จะนำ ให้ดูนะ แบบอันนี้ก็มารอจักรแลนอตนะครับรอจักรแลนอตนะผมก็มีหน้าที่ดูอย่างเดียวนะครับนี่นะ น้องเอิร์กก็รอจักรแลนอตนะครับ จักรแลนอตก็เดินมาแล้วนะครับ ก็ เอิร์กทำไรอะลูกอุ้ยลงไปเลยนะครับ แถมยิงก้นเลยนะครับอุ้ย
Acaba de irse.
ก็
พอหลบหน่อย
Hace nada estaba preguntando por usted.
ใจเย็น โอ้โหแล้วก็ยิง นี่นะผมก็ดูน้องเอิร์กยิงนะครับโอ้สวยงามมากนะครับ แล้วพอไปไหนต่อ
ง่าย
ไปนี่เหรอ นี่นะครับ โอ้ยิงกล้องอีกนะครับแล้วก็ไปไหนต่อ นะน้องเอิร์กก็วิ่งเล่นนะก็ไปฝั่งนู้นก่อน นะครับท่านผู้ชม นี่ยิงตัวแรกด้วย นี่นะครับนะ ปกติถ้าผมช่วยยิงก็จะได้ช่วยเร็วกว่านี้นะแต่ว่าอันนี้น้องเอิร์กก็จะจัดการให้ดูนะครับไหนยิงตัวไหน ไหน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  นี่นะท่านผู้ชม อ๋ออันนี้คือรอตัวนี้เดินมานะครับท่านผู้ชมนะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ไป นี่นะแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับได้คีย์การ์ดมาแล้วด้วยห้ามตายนะครับ
นี้เอา Elite Challenge ด้วยไหมครับ
ด้วยเหรออ่ะไปไปไป เจ๋งมากเลยนะน้องเอิร์กเจ๋งมาก ยิงจักแร้น็อตตายด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ยืนดูตรงนี้เลยนะเดี๋ยวให้พ่อยืนดูก่อน โอ้ยิงสองตัวเลยนะครับ ไปไหนอ่ะวิ่งสิ
พอดีเลย
Sí, César. Recién estaba hablando con él.
โอ้โห โอ้โหนะครับน้องเอิร์กนี่แบบ ยิงนะครับศัตรูแบบแม่นมากนะครับแม่นมากผมก็มาเดินดูนะ เอิร์กก็ยิงกล้องนะครับ สวยงามมากนะครับ ยิงไปเรื่อยนะครับยิงไปเรื่อยยิงตัวนี้อีกนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับไปยิงตัวอื่นเนาะยิงตัวนี้เดินมาแล้ว ไหนให้พ่อดูด้วยนะให้พ่อดูด้วย พ่อก็ชะเง้อดูนะครับโอ้แหมอย่างนี้เลยนะไปอันไหนอีกอันไหนอีก
ตอนนี้ต้องไหม
ไม่ต้องเสียเวลาไปไปไปเอาตัวไหนอีก
จำเป็นไหม
ไปไป
รอตัวข้างหน้า
พ่อก็นี่นะก็ยืนรอด้วยนะครับ
แล้วแต่จะยิงไม่ยิงก็ได้แต่
นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถ่ายทำรายการนะครับน้องเอิร์กพาปล้นนะครับน้องเอิร์กพาปล้นน้องเอิร์กระวังนะครับยิงอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันสะบัดได้นะครับควรจะไปยิงที่ท้ายทอยมันนะครับ นี่น้องเอิร์กพาปล้นนะผมก็วิ่งตามไปดูเลยนะครับ นี่นะดูแบบ อุ้ยทุบทำไมนะโอ้ยตายเลยนะทุบที่เดียวตายเลยเหรอโอ้เจ๋งเลย นี่นะ น้องเอิร์กไปไหนอีกนะ น้องเอิร์กมายิงตรงนี้ก็ได้ลูกมันมาตรงนี้แล้ว
ไปนั่นก่อน เดี๋ยวรอถ่ายทำตรงนั้นเลย
อ๋อเหรอไปให้พ่อไปตรงไหน แล้วให้พ่อไปตรงไหน
ไปตรงที่ปีน
ที่ปีนอ่ะงั้นพ่อ
เดี๋ยวไกลให้ใคร
อู้ขอบใจมากวิ่งมาน้องเอิร์กไข่ให้อีกนะเหลือตัวข้างบนอีกนี่นะ นี่ถ้าผมช่วยก็จะเร็วกว่านี้อีกเท่าหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้เป็นรายการน้องเอิร์กพาทัวร์นะอุ๊ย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 เกือบ นี่นะครับท่านผู้ชมนะก็ มือแขนข้างขวาผมก็ทะลุกำแพงไปเลยนะโอ้น้องเอิร์กก็เสียสมาธิเลยนะครับโป๊ะเลย อุ้ยตายเลยนะครับไป น้องเอิร์กไม่คุยอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยเลยครับ
อืม ถ้าได้ Elite Challenge ก็ดีนะครับ
ก็ดีเหมือนกันนะลองดูนะเพราะเอารูปเลยอันหนึ่งนะต้องใช้รูปอันเดียวนะกรีดเลยนะครับกรีดเลย พูดส่วนน้องเอิร์กก็เก็บของเอิร์ก เดี๋ยววิ่งลงไปข้างล่างนะลูกโดดลงไปเลยเนาะ โดดลงไปเลยแล้วไปแฮกเข้าข้างล่างนะ ไปเดี๋ยวรอพ่อด้วยไปพร้อมกัน เก็บของหมดแล้วนะพ่อเก็บรูปนะครับ
อะไรนะครับ
อาหารควับ ไป โดดตรงไหนโดดตรงไหนระวังไอ้ตัวนั้นเห็นด้วยนะ
อุ้ยต้องรอก่อนนะครับไม่งั้น
นี่นะครับท่านผู้ชมทางลัด ทางที่ทำให้เราหัวแตกได้นะครับ
หัวแตกเงินกระจุยเลย
ใช่ไหมหัวแตกทิ้งแบบเลือดกระจายนะอาจจะเสียเวลานิดนึงนะถ้าวิ่งลงไปป่านนี้ไปถึงแล้วใช่ไหมลูก นะ อย่าไปยิงมันนะเดี๋ยวมันโดนนะถ้าวิ่งลงไปป่านนี้ไปถึงแล้วใช่ไหม แหม
ไป
ไป กระโดด
หลีอุ้ยก่อหายหมดเลย
โป๊ะ หัวแตก หัวแตกเลยนะไปลงนี้ลูกลงนี้ก่อน
อ่ะลืม
ไป นะครับท่านผู้ชมขายให้นะ ลูกก็โดดลงมานะนี่ไปเข้าไปเลยลูกแฮกเลยนะครับ ก็จะมาแฮกรอตรงนี้เลยนะครับนี่ ท่านผู้ชมเราก็มาดูตรงนี้เลยนะก็มารายงานสดนะ อันนี้ก็ ผมก็มาถ่ายทำรายการณสถานที่จริงนะครับที่บ้านรูบิโอนะณชั้นใต้ดินนะครับ น้องเอิร์กก็จะทำการแฮกนะหลายคนสงสัยมามากมายว่าน้องเอิร์กอายุเท่าไหร่นะอยู่ชั้นไหนกันเชียวน้องเอิร์กก็อยู่ป.2 นะ8 ขวบนะครับเล่นตั้งแต่ 4-5 ขวบนะ4 ขวบกว่านะแต่อนุบาลเลยนะครับไป เปิดมีเงินไม่เอาไปอันนี้แฮกไว้เฉยๆเนาะไปทางนู้นไปทางนู้น ห้องไหนทองอยู่ห้องไหน ทองอยู่ห้องไหนเดี๋ยวออกไปดูก็ได้
ทอง
ทองอยู่ห้องฝั่งนู้นตามพ่อมาฝั่งนี้มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ลูกมาวิ่งนำวิ่งนำมาห้องนี้วิ่งนำเลยเดี๋ยวพ่อรอลูกนะรอยังไงวิ่งไม่รออย่างนี้เลยลูกไปตรงไหน วิ่งมา เร็วเลย
ตาม
นำไปเลยห้องทางนี้ออกไปเลย
เลย
ออกไปสิ ให้นำไป นี่นะครับอ้าวขายอีกลืมไป ไป นี่นะขึ้นทางนู้นเลยวิ่งขึ้นไปเลยไม่ต้องยิงนะบืนลั่นเหรอไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ลั่น
จักรแลนอนไม่สนนะจักรแลนอนไม่สนเปิดเลยนะครับเปิดเลย
มันลั่น
เปิดเอาทองนี้เลยนะ เสียบห้ามยิงตัวอื่นแล้วเนาะเสียบ
เอ้า
อ้าวยืนคนละประตูกันเฉยเลยนะครับท่านผู้ชมมาลูกมาทางนี้นะ ทางนี้ละ
เก็บปืน
พอเสียบ โชคเขาให้นี่นะ แม่เสียเวลาลูกวิ่งอ้อมไปทางนั้นนะเข้าใจกันผิดนะไปเก็บทองลูก ใครเก็บก็ได้นะครับนี่นะเดี๋ยวทองอีกกองใช่ไหม
และทองหนึ่งกอง
ลูกเอาให้เต็มก่อนเดี๋ยวลูกจะต้องไปเจาะนะครับ นี่นะครับผมก็มานะไปห้องนู้นห้องแรกใช่ไหมน่าจะเป็นห้องแรกนะวิ่งนี้เลยก็ได้นะวิ่งนี้เลยก็ได้ ไหนดูลูกสิ มา
อันนี้ก็คือสอนเล่นแบบคนที่เล่นมานานแล้วแบบ ยังเล่นสูตรพ่ออยู่เนี่ย
สูตร stealth เหรอไม่ได้เล่นจักรแลนอตเหรอไปเอาห้องนี้ก่อนนะทอง
เอิร์กแนะนำให้ใช้สูตรเอิร์กเลยจะไวมาก
เหรอก็คือสูตรยิง จักรแลนอตเนี่ยเหรอ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ Elite Challenge ป่ะถ้ายิงเจ๊กน้อยเป็นตัวแรก ก็น่าจะไว
แล้วเอา Elite Challenge ได้ไหม
เดี๋ยวรอ
เก็บ
ก็น่าจะได้
เหรอ ไปจริงๆน้องเอิร์กวิ่งไปเจาะได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวรอพ่อไปถ่ายทำด้วยลูก ให้พ่อเก็บด้วยนะ ผมก็มาถ่ายทำด้วยแล้วก็มาเก็บทองด้วยนะครับ ก็ไม่เต็มจะต้องเอาเงินนิดหนึ่งนะครับไปเอาเงินนิดหนึ่งลูกรอด้วยลูกรอด้วยรอด้วยคน
รออยู่ตรงกระจก
ไหนไหน ไหนอะ นี่โอ้มายืนดูพ่อเก็บเงินด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะไป วิ่งวิ่งไม่ต้องรัดก็ได้นะลูกนะเราวิ่งตามสบายได้เลยนะ มาทางนี้เลยนะเอิร์ก วิ่งไปไหนลูก ไปโดดลงตรงนี้ได้เลยนะครับวิ่งยังไงดีนะทำไมมันโล่งจังนะ ไหนดูลูกสิ
สูตรเอิร์กไว
ลงนี้เลย นี่นะครับ
คุณพ่อคิดว่าไวไหมครับ
ไวมากเลยครับคุณลูกนะ อ่ะเต็มหมดแล้วลูกไปเจาะพ่อไปยืนดูนะถ่ายทำนะครับ จำตัวเลขด้วยนะครับจำตัวเลขด้วย พ่อขายให้ลูกไปจำตัวเลขนะ นี่นะจี้เลยเอาที่ตัดแก๊สจี้เลยลูกก็เข้าไปเลย468976 468976 46
46
8976 46ลูก
46แล้วเลยนะ
89แล้วก็76 89ลูกหมุนเร็วๆ89แล้วก็76
76
ใช่76หมุนลงดีมาก76โอเค
โอ้ทำไม
ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมไปเลยลูกวิ่งนำเลยนะครับวิ่งนำเลย ก็วิ่งตามเลยนะครับ ไปออกพวกเรา วิ่งหนีนะ อันนี้เราไม่ขี่มอเตอร์ไซค์นะเราใช้วิ่งเอาดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวเลิกนะอันนี้ นะลูกนะไป เชื่อพ่อจะได้สมบูรณ์แบบนะครับอุ๊ยข้างหน้า
ก็อย่าเพิ่งเดี๋ยวจัดการ
อ๋อตัวนี้ไม่ต้องจัดการก็ได้นะไปเถอะ แต่อยากยิงก็ยิงเสียเวลานะครับ ไป นะ ไม่ต้องยิงก็ได้นะตัวนี้นะครับลูกจัดการเลย
ก็เอามอไซค์ก็ได้นะ
เอามอไซค์ก็ได้ไป อ้าวเปิดประตูเหมือนเดิมนะครับ ไปวิ่งไปนำเลยยิงให้พ่อด้วยมอเตอร์ไซค์อ่ะ ไป พ่อก็ไม่กล้ายิงนะเดี๋ยว alert นะครับ แล้วก็ขี่ดีๆอย่าให้ alert นะลูกนะ
พ่อคันนี้ไปเลย
ลูกจัดการดีๆนะอย่าให้ alert นะลูกเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องนี่นะ พ่อเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวหลบตรงนี้ก่อนนะ ลูกไปเจอกันที่นู่นนะพ่อก็เสียวๆเหมือนกันนะครับ นี่นะพ่อก็วิ่งขี่ทางเดิมนะ ลูกติดลืมมาทางเดิมนะครับเดี๋ยวรอลูกนิดหนึ่งนะครับ อุ้ยอ้าวชน ลูกอยู่ไหนเนี่ยมอเตอร์ไซค์พ่ออยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมอเตอร์ไซค์พ่ออยู่ไหนลูก เฮ้ยมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนเนี่ย ไม่เจอไปวิ่งละ ลูกอยู่ไหน มาก่อนนะเดี๋ยวลืม ติดขัดเล็กน้อยนะท่านผู้ชมออกแล้ว
ปลา
ไปพ่อวิ่งแล้วหามอเตอร์ไซค์ไม่เจอ ลูกอยู่ไหนอะวิ่งผ่านไปหน่อย รอพ่อด้วยอย่าวิ่งเร็วนะรอด้วย นะไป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 เร็วๆนี่นะท่านผู้ชมนะครับ ก็พ่อหามอเตอร์ไซค์ไม่เจอนะไม่ถนัดพ่อไม่ถนัดนะ ไม่ถนัดวิ่งบอกแล้วนะ พ่อเผลอไปชนต้นไม้พวกเรานะครับเดี๋ยวแถลงไปนะตรงนี้เดี๋ยวตายนะครับ แถค่อยๆแถลงไปนะครับนะ ลูกก็ไปนู่นแล้วนะพ่อยังอืดอาดอืดอาดอยู่นะครับไป เอาลงทรายนะ
เจอแล้วครับ
ก็มาลงตรงทรายขาวๆนะครับก็ถึงพอดีเนาะ โอเค ทุกไม่ลงตรงทรายขาวนี้ ถึงแล้วใช่ไหม ถึงยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับพ่อก็มาช้านะลูกก็มาถึงก่อนนะครับ นี่นะโอ้โหนี่นะ บินเลยนะครับบินเลยนี่ นะท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับรับซองนะเป็นไงบ้างลูกกี่นาทีดี
เราสัก
15:01หรือจะเอา14:59
เอิกคิดเอิกเดาว่า อืม
ก็ได้230,000นะ
14 นาที
14:58เห็นไหมพอใกล้เคียงใช่ไหม14:59เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะโอ้ได้อีก50,000ใช่ไหมเนี่ย นี่นะเป็น280,000นะ 15% นะครับ นะ ก็ ถือว่า อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะดูให้จบก่อน เดี๋ยวดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ
เออ อ้าวสองตัวตรง
นี่นะอ๋อชนแก้วก่อนชนแก้วก่อน อ่ะลูกว่าไงครับ
สองตัวตรงนั้นเนี่ย
เออ
เอิกพลาดไปตัวหนึ่งแต่ไม่ alert
เหรอเจ๋งเลยนะ นี่นะครับ14นาที58วินาทีนะครับนำโดยน้องเอิร์กสหรัฐนะครับนะโอ้โหน้องเอิร์กได้1,300,000พ่อได้230,000บวกกับอีกคนละ50,000เนาะ Elite Challenge นะครับ นะอันนี้เป็นการเล่นแบบน้องเอิร์กนำคนเดียวโดยพ่อวิ่งถือสนับตามโดยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับถ้าเกิดว่าร่วมมือกันโดยพ่อไปยิงอีกฝั่งยิงนู่นยิงนี่บ้างเวลาก็จะเร็วกว่านี้อีกประมาณหลายนาทีอยู่นะครับท่านผู้ชมคุยกับท่านผู้ชมหน่อยว่าผลงานชิ้นนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
คงแนะนำให้
อ้าวหันหน้ามาพูด
คนอื่น ลองเลย
อ้าวทำไมไม่ขยับปาก เอา
อ่า
ปลดล็อกเสื้อด้วยนะเสื้อสเวตเตอร์นี่ไง เดี๋ยวนะ
เฮ้ย